สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้เดินทางยามค่ำคืนอีกวันนะครับผม มุ่งหน้า อยุธยานะครับผม นี่ต่ออำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับผมออกจากปั๊มปตท.
อะไรร่วง
น้ำ
อำเภอเมืองนครสวรรค์ ตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ กำลัง เดินทาง ถนนเอเชียมุ่งหน้าจังหวัดอยุธยาครับผม บรรยากาศดีเลยครับยามค่ำคืน ช่วงจะทุ่มนะครับเนี่ย ยามค่ำคืนที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับผม บรรยากาศ ดีมากเลยครับยามเย็น รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ วันหยุดมาทำธุระที่นครสวรรค์ครับทำธุระที่กรมที่ดินเสร็จ เพิ่งจะเสร็จครับผมได้กลับ มืดนะครับวันนี้ รถไม่เยอะเลยครับ วิ่งได้สบายเลยครับ พรุ่งนี้ทำงานกะเช้าก็เลยต้องรีบกลับครับผม เดี๋ยวไม่ทัน เข้ากะเช้า ต้องรีบกลับ ดีครับวันนี้ฝนไม่ตกเมื่อวานฝนตก อากาศยามเย็น บรรยากาศดีมากเลยครับผม ให้พี่น้องทุกท่านได้รับชม บรรยากาศ ถนนยามเย็น ขาเข้าตัวเมืองนครสวรรค์นะครับผมช่วงนี้ ถนนขาเข้าตัวเมืองนครสวรรค์
พอเกี่ยวแว่นเหลืองไหมพ่อตรงนั้นที่ เหลืองนี่ไว้พ่อใส่กันที่พ่อซื้อมาเหลืองเห็นไหม
น้ำเงินไหน
อยู่ในนั่นแหละในเก๊ะถอดบางก่อนสิของกินน่ะ สองมือในเก๊ะเราเปิดไฟหาสิเราลองเปิดมีไฟหน้าอยู่
เจ้าอะไร
แว่นตาสีเหลือง
แว่น
ขับรถยามเย็นสบายตานะ
เออนั่น
เปิดไฟสิมีไฟอยู่ไม่นั่งเฉยๆมีแว่น
ครับ สบายตาสบายใจ ขับรถไม่ง่วงนอนดีมากเลยครับผม
เปิดหา แว่นตาเห็นไหมเนี่ยเหลืองนั่นนะ
โค้งหักศอกครับผม โค้งหักศอกตรงนี้อันตรายนะครับ
เกียร์
เออนะ กองแสง
เฮ้ยสีเหลืองมันกองสายตาเนาะ
มันกองแสงโลกกองแสง
จะเข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะครับ
กองแสง
ตอนนี้จะเข้าสู่ตัวเมืองแล้วครับผม ตรงไปก็เข้าอำเภอเมืองนครสวรรค์ ซ้ายมือนี้ไปจังหวัดพิษณุโลกกำแพงเพชร พิจิตรนะครับผมพิจิตร กำแพงเพชรพิษณุโลกแพร่อุตรดิตถ์ชัยนาทนะครับผมออกไปได้ครับเชียงรายพะเยา ไปเส้นนี้ได้สบายครับ ซ้ายมือ ขวามือก็เข้าตัวเมืองนครสวรรค์นะครับผมเข้ากรุงเทพครับ
ผ้าขาวไม่ได้เช็ดให้หรอก
ติดไฟแดงครับผม ดีในรถ ฝนไม่ตกครับผม
อ้อมน้องกัดไงตรงนั้นไงเขาเช็ดไปดิเนี่ย
ฝนไม่ตก
เขาเก็บผ้าน้องกัดป่ะน่ะพ่ออ้อมป่ะน่ะหยิบมาดิ เออ
กองแสงตัด
ฝนไม่ตกก็วิ่งสบายเลยครับ ยามเย็นอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับผม
นอนกลางวัน
โอ้คันนี้เลี้ยวไป
บรรยากาศดีมากเลยครับ ให้ พี่น้องทุกท่านได้รับชมเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมนะครับ
หักใกล้ๆคันนี้โอ้ตีโค้ง
ตรงไป ตัวเมืองนครสวรรค์นะครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับยามเย็น มาธุระ2 คืน 3 วันครับผม ขามาออกกะดึกไม่ได้นอนเลยครับขามา ครับผมตรงไปกรุงเทพครับ ซ้ายมือเข้าตัวเมืองนครสวรรค์นะครับผม ขวามือไปกำแพงเพชร ไปตากครับผม แยกไฟแดงครับ
ง่วงนอนละ
ซ้ายมือเข้าตัวเมืองนครสวรรค์นะครับผม ส่วนขวามือนี่ก็ไปจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตากขึ้นเหนือนะครับผม เป็นถนนเอเชีย ผ่านลำปาง
อยากจะรู้ว่าถามแม่
ลำพูนเชียงใหม่ขึ้นเชียงรายครับผม พะเยาครับ ไปหลายเส้นทางมาครับ สี่แยกไฟแดง ไปธุระทั้งวันก็เหนื่อยนะครับผม ไม่ได้พักเลยกลับเองครับผม ก็ เหนื่อยคือจะง่วงนอนครับผม เพราะว่ามีไปธุระไม่ค่อยได้พักผ่อน ก็ขับระวังครับผม เพราะเราไม่ได้พักผ่อนวันหยุด3วัน ช่วงวันแรงงาน ก็มาทำธุระ ที่กรมที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ครับ เพิ่งเสร็จวันนี้ เพราะว่าวัน เมื่อวานนี้เป็นวันชดเชย วันแรงงานครับ ราชการเขาหยุด2วัน เปิดวันนี้คนเยอะอีกครับโอ้ทั้งวันเลยครับเพิ่งเสร็จ ครับผมแยกนี้ ขึ้น ซ้ายมือเข้ากรุงเทพครับผม ขวามือไปตากกำแพงเพชรนะครับผม ไปตากกำแพงเพชรขวามือ ซ้ายมือเข้ากรุงเทพนะครับผม จะ ช่วงผ่านจากใจกลางเมืองนครสวรรค์นะครับผม ซ้ายมือเข้า ตัวเมืองนครสวรรค์นะครับผม นี่สี่แยกไฟแดงขออภัยครับ ไฟแดงบิ๊กซีนะครับผมนี่ครับ ไฟแดงบิ๊กซี บรรยากาศยามเย็นครับผม ยามเย็นที่นครสวรรค์ รถจะเยอะ เยอะมากครับออกจาก ตัวในตัวเมืองนครสวรรค์ครับวิ่งมาจะเยอะ ไฟแดงครับ ชมบรรยากาศไฟแดง รถกำลังวิ่งเข้า มาจาก ขามาช่วง ถนนเอเชียขาขึ้นครับ เลี้ยวเข้านครสวรรค์ก็เยอะนะครับผม ในตัวเมืองครับผม หลุดไฟแดงนี่ก็เป็นสะพาน เดชาครับผมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ข้างหน้านี้จะเป็น ไฟหลุดไฟแดงนี่ก็ จะเป็นสะพานเดชานะครับผมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ของจังหวัดนครสวรรค์ครับผม อากาศกำลังดีเลยครับเย็นสบายครับผม ไม่ร้อนครับ วันนี้ก็รถก็ไม่เยอะครับผมวิ่งได้ ดีครับไม่ติด นี่สะพานเดชานะครับผม
สะพานเดชา
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
สะพานเดชา
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดนครสวรรค์
ไฟแดงจะเยอะครับนครสวรรค์
สะพานเดชานะครับ
ปกติผมจะออกทาง เลี่ยงเมืองนะครับผม
จังหวัดนครสวรรค์
แต่แม่นำเขาจะไม่ให้ จะให้เข้าในตัวจังหวัดเลยโอ้ เราก็ไม่อยากไปขัดใจ ก็ต้องมาตามเขาให้มาครับผม เพราะไฟแดงมันเยอะเราผมก็ไม่อยาก จะหยุดบ่อยครับ
ถ่ายไม่ออกเลย
นานถึง ไฟแดงเยอะมากครับผม
ถ่ายไม่ออกตัวเลขมองไม่เห็นเลย
เสียวทันครับทันไฟแดงไม่ทัน แยกนี้ก็ไปท่าตะโกได้ครับไฟแดงนี้ ออกไปอำเภอท่าตะโกนครสวรรค์ได้ครับผม ไปวัดหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนี่ครับผมซ้ายมือ
หมดเลย ขาออกจากนครสวรรค์นะครับผม
ยามเย็นบรรยากาศจะดีครับผม
มีบุญ Channel นะครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ถ้าเกิดไม่ง่วงก็เหยียบได้สบายครับ120ครับเพราะว่า ช่วงนี้เขาจะบังคับ ความเร็วครับผมบังคับ ขวามือให้วิ่งไม่ต่ำกว่า101ถึง120ครับผม เลนขวามือ
จังหวัดนครสวรรค์ครับ นี่แยก
เลนกลางก็วิ่ง
หนองปิงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมมืดครับ
ไม่เกิน 100ครับ ส่วนซ้ายมือก็ไม่เกิน80เขาบังคับ กฎ จราจร ช่วงนี้ครับช่วง อุทัยธานีถึงบางปะอินครับผมเส้นนี้บังคับให้วิ่ง ขวาต้อง120ไม่เกิน120ครับ นี่ไฟแดงนี้น่าจะเป็นไฟแดงค่ายกีรประวัติครับผม ยามเย็นครับ ซ้ายมือไปวัดหลวงพ่อพัดก็ได้นะครับผมวัดห้วยด้วน ไป วัดห้วยด้วนวัดฐานทหารครับผมไปท่าตะโก ไปยันโน่นครับทางอำเภอหนองบัวข้ามไป จังหวัดเพชรบูรณ์ชัยภูมิได้ครับผมเส้นนี้ครับ ทะลุไปทางโน้นได้ครับผม ไปเพชรบูรณ์ชัยภูมิ ยันขอนแก่นครับทะลุถึงครับเส้นนี้ ที่รถวิ่งออกมานะครับซ้ายมือ แต่กลางคืนจะเปลี่ยวครับผม กลางวันก็ยังไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่เส้นนี้ กลางคืนจะเปลี่ยว ปั๊มน้ำมันไม่ค่อยมีครับ บรรยากาศดีเลยครับ บุญ Channel ก็ขอบคุณพี่น้อง
ตรงนี้แยกหนองปิงตรง
เพื่อนๆ ทุกท่านที่มาเยี่ยมชม
โรงพยาบาลค่าย กีรประวัติจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม
ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ครับผม ที่แวะมาให้กำลังใจบุญ Channel ที่แวะมาให้กำลังใจบุญ Channel เยี่ยมชม ทำคลิปต่อไปครับผม เขียวแล้วครับ มุ่งหน้ากรุงเทพนะครับผมถนนเอเชียมุ่งหน้ากรุงเทพ บรรยากาศดีครับเหยียบ เลนขวาให้เหยียบ120นะครับผม ไม่เกิน120 101ถึง120ครับ ครับ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่ ให้กำลังใจบุญ Channel ครับผม สวัสดีครับ